คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ เก้า ธันวาคม อ้อมอกของอับราฮัม ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่สิบสาม พระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม
เมืองบรมสุขเกษมที่พระเยซูกล่าวถึงเป็นสถานที่เดียวกับอ้อมอกของอับราฮัม ตอนที่พระเยซูทรงเล่าเรื่องเศรษฐีกับลาซารัส หลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ พระองค์ได้ลงไปยังส่วนที่อยู่ต่ำกว่าโลก พระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเจ็ด บอกเราว่า พระเยซูทรงอยู่บนโลกนี้สักพักก่อนที่จะกลับขึ้นไปหาพระบิดาบนสวรรค์ ดังนั้นแล้ว อ้อมอกของอับราฮัมนั้นอยู่ในส่วนของชีโฮ ในส่วนที่อยู่ต่ำกว่าโลก ประโยคที่กล่าวว่า พระองค์ทรงนำเชลยกลุ่มใหญ่ไป จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ สี่ ข้อ แปด ที่กล่าวว่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูง พระองค์ทรงนำเชลยกลุ่มใหญ่ไป กำลังเล็งถึงการที่พระเยซูได้ปลดปล่อยผู้เชื่อในพันธสัญญาเดิม เมื่อผู้เชื่อในพันธสัญญาเดิมตายจากโลกนี้ พวกเขาถูกนำตัวลงไปสู่ใจกลางของโลก ซึ่งในภาษาฮีบรูเรียกว่าชีโฮ หรือแดนคนตาย ในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบหก ข้อ สิบ โดยที่พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นคำทำนายถึงพระเยซูว่า พระองค์มิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตาย หรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้น คนอธรรมที่ตายไปก็ได้อยู่ที่ชีโฮเช่นเดียวกัน แต่คำสอนของพระเยซูในพระธรรมลูกาบทที่ สิบหก ข้อ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ได้เปิดเผยว่ามีเหวกั้นอยู่ระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรม แต่ผู้ที่ทุกข์ทรมานต่างอิจฉาคนที่ได้อิ่มเอมกับพระพรของพระเจ้า ในอ้อมอกของอับราฮัม หรือเมืองบรมสุขเกษม แม้ว่าผู้เชื่อในยุคพันธสัญญาเดิมจะได้รับพระพร แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปหาพระเจ้าได้ เพราะการไถ่ของพระคริสต์ยังไม่สมบูรณ์ พวกเขาจึงเป็นเหมือนเชลยนั่นเอง เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ พระองค์ได้ลงไปที่ชีโฮ เพื่อนำเชลยทั้งหมดไปสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ ในชีโฮจึงไม่มีอ้อมอกของอับราฮัมอีกต่อไป เหลือเพียงแต่นรกเท่านั้น สำหรับในยุคพันธสัญญาใหม่นั้น คำที่ใช้อธิบายสถานที่นี้คือเฮดิส และใช้ในความหมายของสถานที่แห่งการทนทุกข์ทรมานเท่านั้น
ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้ว เมื่อผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่จากโลกนี้ไป พวกเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าเลย
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงไถ่บาปลูก นำลูกเข้าสู่ชีวิตใหม่ในพระเจ้า และทรงเตรียมที่ไว้สำหรับลูกเมื่อลูกจากโลกนี้ไป ลูกจะไปอยู่กับพระองค์ที่เมืองสวรรค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน